สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะเขาบอกว่า เอ่ออาจารย์คะความหมายของคำว่าเข้าใจกฎเกณฑ์ในเรื่องของธรรมะเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรตามความเข้าใจของอาจารย์ที่มีความเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ อาจารย์ขอนำเสนอและก็บรรยายตามทัศนคติของอาจารย์ดังนี้เนาะตามความเห็นของอาจารย์ อาจารย์มองว่านะคะยโสธรามองว่าการที่เรามีความเข้าใจกฎเกณฑ์คือเข้าใจนั้นคือหมายถึงว่าเรามีความรู้นะคะความรู้อย่างชัดเจนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือในทุกๆเรื่องหรือในเรื่องราวนะคะที่เป็นความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนในเรื่องนั้นๆกฎเกณฑ์ก็คือทุกอย่างนะคะจะมีลักษณะเป็นกฎเกณฑ์ทั้งหมดเลยนะคะกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งที่เราบอกคือทำดีนะคะกฎเหตุก็คือทำดีปลายผลก็คือได้ดีนะคะกฎเหตุก็คือทำชั่วปลายผลก็คือได้ชั่วหรือได้ความวิบัตินั่นเอง เหตุเกิดอย่างไรทำอย่างใดนะคะผลก็จะเป็นในลักษณะเช่นนั้นแบบเดียวกันอันนี้เป็นลักษณะของกฎเกณฑ์หรือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะเป็นแรงโน้มถ่วงก็ดีเป็นขั้วบวกก็ดีเป็นขั้วลบก็ดีเป็นหารก็ดีบวกลบคูณหารก็ดีจะเป็นลักษณะของดินน้ำลมไฟก็ดีจะเป็นลักษณะของใดๆก็ตามนะคะมันจะมีลักษณะกฎเกณฑ์ของมันนะคะกฎเกณฑ์ของมันอย่างเช่นการที่เรา เข้าไปช่วยเหลือนะคะเกื้อกูลบุคคลที่ลำบากและก็ทุกข์ยากนะคะที่กำลัง ถูกไฟไหม้บ้านหรือมีความชิบหายหรือมีความวิบัติในทรัพย์สมบัติต่างๆจนไม่เหลืออะไรเลยนะคะแล้วเราก็เข้าไปช่วยด้วยจิตเมตตาไม่ว่าแต่จะเป็นการให้เสื้อผ้าอาภรณ์ให้หยูกยาให้อาหารข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ให้ที่พักให้ที่อยู่ชั่วคราวก่อนนะคะแล้วก็ช่วยสร้างบ้านนะคะช่วยสนับสนุนงบประมาณเพื่อให้ครอบครัวของเขานั้นได้มีที่อยู่ที่อาศัยหรืออาจจะหางานหาการให้เขาทำหรืออาจจะเกื้อกูลด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งนะคะและผลที่มันจะได้รับนั้นนะคะเมื่อเราประสบความทุกข์ยากลำบากหรือความเดือดร้อนนะคะวิบากแห่ง กรรมนะคะที่เราได้สรรสร้างนี้หรืออาจจะเรียกว่าเป็นผลแห่งบุญที่เราได้กระทำเนี่ยนะคะกฎเกณฑ์เหล่านี้ก็จะมาให้ผลเรานะคะว่าเราจะเกิดในที่ใดก็ตาม หรือเราจะอยู่ในที่ใดก็ตามจะปราศจากภัยพิบัตินะคะอาจจะเกิดอยู่ในตระกูลคนรวยอาจจะเกิดอยู่ในตระกูลคนที่มีความมั่งคั่งหรือที่อยู่ที่อาศัยของเรานั้นก็จะเป็นที่อยู่ที่อาศัยที่ปราศจากโจรภัยอัคคีภัยวัตภัยอุทกภัยนะคะราชภัยต่างๆนะคะ อ่ามันก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะแล้วก็การทำมาหากินการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตก็จะราบรื่นผาสุกงดงามนะคะราบเรียบนะคะจนถึงแก่ความจำเริญรุ่งเรืองแม้แต่เราจะไปหาทรัพย์มานะคะมากบ้างน้อยบ้างแต่ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ยังเกื้อกูลยังอยู่ยังให้ผลเรายังไม่ปรากฏเกิดเป็นภัยพิบัติต่างๆนั่นหมายความว่ากฎเกณฑ์ของการสร้างเหตุของเรานั้นเราเป็นการสร้างเหตุในการที่เป็นคนเมตตาเป็นคนเกื้อกูลแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากผู้ลำบากนะคะผู้อับจนด้วยจิตปราศจากความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ตั้งอยู่ในคุณธรรมที่ปรากฏขึ้นเป็นความมีเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขาด้วยคุณธรรมเหล่านี้ก็ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะคะอันนี้เป็นความความหมายอย่างหนึ่งของความมีกฎเกณฑ์เพื่อให้เราได้เกิดความเข้าใจว่าในลักษณะของความเข้าใจและก็กฎเกณฑ์ตามธรรมชาติเป็นอย่างนี้และก็ตัวความหมายของธรรมชาติคือสภาวะที่เกิด ไม่ว่าแต่ธรรมชาตินะคะความรู้กฎเกณฑ์และธรรมชาติเนี่ยเราจะมีธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่ชอบเป็นคน ด่าคนอื่นนะคะบ่นคนอื่นว่า เสียดสี ว่าจาด่าทอ ผรุสวาจาเป็นคำพูดที่ไม่งดงามเลยเป็นคำพูดที่ฟังไม่ค่อยได้เลยนะคะเป็นคำพูดที่เมื่อฟังแล้วเสียดแทงจิตใจคนอื่นยิ่งนักนะคะไม่ว่าแต่จะเป็น เกิดจากความอิจฉาไม่ว่าแต่จะเกิดจากความเกลียดชังหรือไม่ว่าแต่เกิดจากเหตุผลประการใดประการหนึ่งก็ตามแต่ว่ามันเป็นการสร้างวิบากกรรมทางวาจาอย่างอาจินนะคะเป็นอาจินดังนั้นด้วยวิบากกรรมเหล่านี้นะคะด้วยผลเหล่านี้เองนะคะก็จะอาจจะด้วยธรรมชาติเหล่านี้เองที่เราได้พูดจนเป็นธรรมชาตินะคะก็จะเป็นผลให้เราไปอยู่ในสังคมที่มีการด่าทอที่ไม่มีความจริงใจมีการกดทับมีการขยี้ให้แหลกเหลวหรือเกิดอยู่ในตระกูลที่มีแต่การ ด่าทอเหยียบหยามน้ำใจหรืออยู่ในสังคมสลัมที่ไม่มีความจริงใจให้แก่กันมีแต่การด่าทอเหยียบหยาม กันไปกันมาอย่างไม่จบอย่างไม่สิ้นอันนี้ก็จะเป็นผลหลักการแล้วก็เหตุผลแล้วก็กฎของธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นให้เรามีความเป็นไปดังนั้นการทำเหตุอย่างใด ในเรื่องอย่างใด ผลที่จะได้รับก็มักจะเป็นเรื่องอย่างนั้นไม่มีความ จริงใจในคู่ของตนเองเราก็จะไม่ได้รับคู่ที่มีความจริงใจกับเราเราโกหกใครใครๆก็จะโกหกเราเราไม่เคยให้อะไรใครๆใครๆก็จะไม่ให้เรานะคะอันนี้เป็นความรู้กฎเกณฑ์ตามธรรมชาติตามทัศนคติของอาจารย์ดอกเตอร์ยโสธราสิริภาประภากรนะคะ